วันนี้ ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม เช้าๆแบบนี้ เป็นเวลาที่เราจะต้องบำเพ็ญบารมี บำเพ็ญเพียร ฝึกฝนอบรมจิตใจ เพื่อที่จะเริ่มต้นในชีวิตของวันใหม่ เราควรเริ่มต้นใหม่ทุกๆวัน การปฏิบัติมันก็คือการฝึกจิตของตัวเอง เราจะพูดบ่อย ตอนนี้เรากำลังเป็นผู้บำเพ็ญบารมี การบำเพ็ญบารมีของเรา ทำไม่ได้เหมือนกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทรงบำเพ็ญบารมี บารมีสิบทัศที่พระพุทธองค์ของเราทรงบำเพ็ญมา เป็นบารมีที่แก่กล้า บำเพ็ญด้วยปรมัตถ์ คือความยิ่งใหญ่ แต่เราสาธุชนทั้งหลาย สามารถบำเพ็ญบารมีแบบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เหมือนกัน แต่มันจะเป็นการบำเพ็ญบารมีในชีวิตประจำวัน ที่พระพุทธองค์ทรงปรารถนาเอาไว้ ในการบำเพ็ญบารมีเพื่อที่จะเป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณ แต่เราทั้งหลายเป็นการบำเพ็ญบารมีในชีวิตประจำวัน เพื่อขัดเกลาสติ เพื่อให้เกิดปัญญา เพราะว่าสติก็คือการอยู่รอด ถ้าขาดสติก็อยู่รอดได้ลำบาก ในชีวิตของคนเรา หนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราเคยสังเกตตัวเองหรือเปล่า ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ให้เรานึกเสมอว่าเรามากำลังบำเพ็ญบารมี ด้วยความปรารถนาของเราคือการหลุดพ้นจากสังสารวัฏในชีวิตนี้ การบำเพ็ญบารมีของเราขอให้ได้บำเพ็ญบารมีในชีวิตประจำวัน ทำเพื่อให้สมาธิมันเกิดขึ้นมา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทรงให้ทานบารมีแม้กระทั่งดวงตา ให้แม้กระทั่งชีวิต ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ลูกให้เมีย นั่นคือทานบารมี แต่ในชีวิตของเรา สามารถบำเพ็ญได้ในชีวิตประจำวัน การบำเพ็ญบารมีของเรามันจะเสร็จได้ด้วยกายวาจาและจิตใจ จิตใจน้อมไปที่การให้ทาน วาจาเปล่งออกมาด้วยความบริสุทธิ์ ให้ด้วยกายที่มั่นคงตั้งมั่นด้วยสติและปัญญา คือการบำเพ็ญบารมีงดงามมาก พอที่นี้เราก็นึกถึงว่าเราจะอธิษฐานบารมีอย่างไรเนาะในชีวิตประจำวัน ตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้ ต่อไปนี้ เราจะจัดตารางให้แก่ตนเอง ตารางทำความดี นี่คือการบำเพ็ญ อธิษฐานบารมีแบบง่ายๆ ต่อไปเราจะจัดเวลาให้ตนเอง เวลานี้เราจะทำสมาธิ เวลานี้เราจะเดินจงกรม เวลานี้ เราจะพักผ่อน ทำกิจให้มันเกิดขึ้นมา ให้มันเป็นภาระชนิดหนึ่ง เราทั้งหลายเป็นผู้ที่มีขันธ์ห้าแบกภาระมา เมื่อเราตั้งสัจจะอธิษฐาน สัจจะของเราต่อไปสัจจะบารมี เราจะตั้งสัจจะว่า ต่อไปเราจะเป็นผู้ที่พูดน้อยลง ต่อไปเราจะสังเกตตัวเองให้มากกว่าสังเกตผู้อื่น บุคคลใดที่มักจะสังเกตผู้อื่น บุคคลนั้นไม่สามารถเจริญสมาธิได้แน่นอน ให้สังเกตจิตใจของตัวเอง ให้เราคิดว่าเรามากำลังฝึกสมาธิ เราจะอยู่กับตัวเองให้เป็นเป็นกายวิเวก วิเวกสามอย่างเป็นสิ่งที่สำคัญนะ นี่คือองค์ประกอบแห่งความสำเร็จเหมือนกัน วิเวกที่หนึ่งก็คือกายวิเวก ทำกายให้วิเวก ไม่คุกคี พูดคนเดียว ทะเลาะกับตัวเอง ไม่มองผู้อื่น มองแต่ตัวเอง บุคคลใดที่ชอบสังเกตผู้อื่นมากกว่าตนเอง ผู้นั้นไม่สามารถที่จะเจริญสมาธิได้อย่างลึกซึ้ง ชอบตำหนิติเตียนผู้อื่น มองข้อผิดพลาดของผู้อื่น ลืมมองข้อผิดพลาดของตัวเอง คนนี้เป็นอย่างนั้น คนนั้นเป็นอย่างนี้ ฉันชอบ ฉันไม่ชอบ นั่นแหละคือตัวทุกข์ ยิ่งมองยิ่งทุกข์ ถ้ามองตัวเองทุกข์ มันจะเห็นทุกข์ที่แท้จริง ถ้ามองคนอื่นและทำให้ตัวเองทุกข์ทั้งกายทั้งใจ มีแต่ความลำบากในการใช้ชีวิตประจำวันด้วย การบำเพ็ญอุเบกขาบารมีก็เหมือนกัน ที่พูดกันไว้เมื่อคืนนี้ เราจะบำเพ็ญบารมี ให้เสร็จสิ้นด้วยกายวาจาและจิตใจ การบำเพ็ญอุเบกขาบารมีในคำพูด เราจะพูดในสิ่งที่ควรพูด เราจะไม่สังเกตคนอื่นแล้วเอามาพูดให้คนอื่นฟัง พูดต่อๆกันไป สภาพจิตใจตาหูจมูกลิ้นกายใจของคนเราเกิดขึ้นมา อายตนะเหล่านี้แหละทำให้เราเกิดมาเป็นคนนะ เมื่ออายตนะเกิดขึ้นสัตว์โลกจึงเกิด พยายามสังเกตตาหูจมูกลิ้นกายใจของตัวเอง อย่าสังเกตผู้อื่น ไม่มีใคร ดีกว่ากัน ให้ทำตัวเองให้ดีที่สุด ต่อไปนี้ อาตมาก็อยากให้ทุกท่าน ได้อยู่กับตัวเองนะทีนี้นะ พอเขาสังเกตว่าโอ้ คนนี้เขามีความตั้งใจ ไม่ใช่ว่ามองดูแล้วอิจฉาเขานั้นนั่นคือโทสะ เขาเรียกว่าโทสะอิจฉานะ โอ้คนนี้ตั้งใจดี สิ่งที่เราจะต้องกล่าวออกมาคือสาธุสาธุสาธุ เมื่อเราเห็นใครก็ตามที่กำลังเก็บอารมณ์ เราจะกล่าวคำว่าสาธุสาธุ เราจะไม่มองว่าโอ้ขนาดนี้เลยเหรอ เมื่อเราสังเกตว่าคนนี้เก็บอารมณ์เราก็จะไม่พูด ไม่คุย ยิ้มใส่กัน ถ้าเราจะคุยกันจริงๆก็อยากให้มันถึงห้านาที คุยน้อยๆสนทนาน้อยถ้าอยากทำสมาธินะ นี่คือองค์ประกอบแห่งความสำเร็จเหมือนกัน ถ้าเราอยากฝึกจิตฝึกใจของตัวเองพยายามทำกายให้เป็นวิเวก สังเกตแต่ตัวเอง ใครเป็นอย่างไรอาตมาสังเกตออก พออยู่ใกล้กัน พยายามสังเกตตัวเองให้มากๆอย่าสังเกตผู้อื่น เมื่อสังเกตผู้อื่นแล้วความไม่ชอบใจในหูในตาเกิดขึ้นมาเป็นอกุศลอีก ถ้าเรามองตัวเองเป็นสิ่งที่ไม่งาม นั่นคือสิ่งที่ควรทำเราอย่ามองว่าตัวเองเป็นสิ่งที่งามกว่าผู้อื่น เราจะทำจิตใจของตัวเองฝึกจิตฝึกฝนอบรมจิตใจทำตัวเองให้รอดพ้น เราจะไม่เอาชนะผู้อื่นด้วยกายวาจาและจิตใจ เราจะเอาสติปัญญาของตัวเองมาขัดเกลาตัวเอง นี่แหละคือองค์ประกอบที่สำคัญที่สุด ถ้าเรามัวแต่มองผู้อื่น คนนี้ไม่ดี คนนั้นไม่ดี คนนี้พูดไม่เพราะ คนนี้สภาพจิตใจไม่ดี การที่เรามองนั่นแหละมันจะสะท้อนย้อนกลับมาหาเรา อาตมาบอกแล้วว่าอยู่ที่นี่ให้อยู่แบบสบาย ให้สังเกตแต่ตัวเอง อยู่กับตัวเอง ถามตัวเองว่าเรามาเพื่ออะไร ถามตัวเองว่าเราหลับตาลงไปเราจะทำอะไร นี่คือสิ่งที่ควรทำ นี่คือการบำเพ็ญบารมีในชีวิตประจำวัน ถ้าเราทำได้มันก็เป็นการดี การคุกคี สนทนา คนเราชอบพูดแต่สัญญา ไม่ชอบอยู่กับปัจจุบัน ถ้าจะคุยกันก็คุยในสิ่งที่ดีๆคุยในอารมณ์ปัจจุบัน ถ้าเราคุยกันด้วยสัญญา มี แต่ความโกรธ มีแต่ความทุกข์ คุยด้วยสัญญา จับก็ไม่ได้ มองก็ไม่เห็น สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว อยากให้มันเกิดขึ้นมาอีก สิ่งที่มันยังมาไม่ถึงก็อยากได้มันมาอยู่ในจิตในใจ สภาพจิตใจนี่สำคัญมาก อำนาจของการบริหารจิตใจของตัวเองก็คือการทำสมาธิ ถ้าเราไม่บริหารจิตใจของตัวเอง เราก็จะเป็น คนที่มองแต่คนอื่น มองแต่ผู้อื่นอยู่นั่นแหละ คนนี้ดี คนนั้นไม่ดี อันนี้ไม่ใช่การบำเพ็ญบารมีในชีวิตประจำวันนะ เวลาเราจะพูดอะไร ไม่พูดดีที่สุด แม้แต่คำพูดมันจะเป็นคำที่ดี มีความหวังดีปรารถนาดีมันอาจจะเป็นลูกศรก็ได้ ลูกศรนี่ก็ทำให้เกิดทุกข์เหมือนกัน เป็นกิเลสตัวที่สองของทุกขัง น่าจะตัวที่สองหรือตัวที่สามนี่นะ ทุกขโตมีอยู่ยี่สิบห้าตัวนะ ลูกศรนี่มันคอยทิ่มแทงจิตใจของตัวเองและผู้อื่น ด้วยการกระทำ คำพูดนี้สำคัญมาก มันแทงเข้ามาถึงในจิตใจ ถ้าเราเป็นผู้ที่วางอุเบกขาได้ โอ้ ถือว่านี่เป็นกรรมของเราแล้ว เขาถึงมาพูดให้เรา กรรมของเราแล้วเนาะ ยอมรับ แล้วก็ศรัทธามันกรรม ทำไมเขามาคิดกับเราแบบนี้เนาะ โอ้ เป็นกรรมของเรา ยอมรับ อยู่กับตัวเอง ยิ้มสู้ เรามีลมหายใจ เราเกิดมา ไม่ได้เอาใครเกิดมาด้วย เราเกิดมาตัวคนเดียว เพราะฉะนั้นเราจะตั้งใจฝึกฝนอบรมจิตใจของตัวเอง สนทนาน้อยๆ หรือจะสนทนาจริงๆก็อย่าให้มันนาน อย่าให้สัญญามันเกิดขึ้นมา คนเราส่วนมากมักคุยแต่เรื่องสัญญา ส่วนมากคุยแต่เรื่องของผู้อื่น ไม่ชอบคุยเรื่องของตัวเอง หาข้อผิดพลาดของคนอื่นมากกว่าหาข้อผิดพลาดของตัวเอง นั่นไม่ใช่การบำเพ็ญบารมีที่ถูกต้อง ให้พยายามจดจำเอาไว้ นี่คือองค์ประกอบแห่งความสำเร็จ ตั้งแต่เรามาอยู่ที่นี่ อาตมาก็พาหายใจ เพื่อที่จะให้เราเอาลมหายใจมาอยู่ในชีวิตประจำวัน เราก็ต้องควรกำหนดลมเข้าลมออก หายใจเข้าบริกรรมว่าเข้า หายใจออกบริกรรมว่าออก ทำจนมันชินชำนาญ มันเห็นลมหายใจ อยู่ที่ปลายจมูก มันคุ้นเคยต่อไปลมมันจะเป็นธรรมชาติ พอลมมันเป็นธรรมชาติหายใจเข้าออกมันก็เบา จิตก็เบาตาม หายใจเข้าหายใจออกมันละเอียดจิตก็ละเอียดตาม เพราะว่าจิตเป็นตัวทำให้ลมมันมากระทบ มันก็ค่อยเบาไปตามลมเหมือนกันจิตนะ พอจิตเบา ลมก็เบา ลมละเอียด จิตละเอียด นั่นแหละเรากำลังทำให้มันเกิดความสว่างขึ้นมา จิตใจของเรามันมืดมันบอดมานานแล้ว เราต้องการให้มันเปิดสว่างขึ้นมา บางคนหลับแล้วก็ไม่อยากตื่น ไม่อยากเจอกับสิ่งที่มันเลวร้าย จากการกระทบ บางคนอยากตื่นไม่อยากหลับก็มี ไม่อยากตื่นขึ้นมามันมีแต่ความมืด คนเราตอนนี้ทั้งลืมตาหลับตามืดทั้งหมด ตราบใดที่เรายังไม่เจริญสมาธิ ยังไม่เปิดประตูจิต จิตนี่สำคัญ จิตเป็นตัวพากำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก เมื่อลมมันละเอียดจิตละเอียด เมื่อลมมันเบาจิตก็เบา สุดท้ายความสว่างของจิตมันปรากฏขึ้นมา มันทำไมจะเป็นไม่ได้ เพราะจิตของเราอยู่ที่ปลายจมูกอย่างเดียว ถูไปถูมามันก็จะเกิดเปลวไฟนะ จิตสงบมากๆ อยู่กับลมเข้าลมออก ไม่มีโลภะโทสะและก็โมหะ ไม่มีโลภะ ความอยากสำเร็จ ไม่มีโทสะอิจฉา ไม่มีความอิจฉาผู้อื่น ไม่มีความห่วงหาอาทร ไม่มีความกังวลจิตใจในการทำสมาธิ นั่นคือหมวดของโทสะ หมวดของโมหะก็คือความฟุ้งซ่าน ความสงสัย เมื่อเราจิตจดจ่ออยู่กับลมเข้าลมออกสิ่งเหล่านี้มันไม่มารบกวนเราแน่นอน ถ้ามันมารบกวนเราก็แค่ยอมรับ แล้วก็กลับมาที่ลมหายใจ ทำอยู่แบบนี้มันคือการฝึกจิตของตัวเองเพื่อให้จิตของเราตั้งมั่นอยู่กับลมเข้าลมออก ที่ติดต่อต่อเนื่องกันนานๆ เมื่อจิตของเรามันอยู่กับลมเข้าลมออกได้ติดต่อต่อเนื่องนานๆ หน่อยหนึ่งแสงปรากฏขึ้นมา อยู่ที่นั่นที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีแดงสีเหลืองสีดำ วิ่งผ่านมา เป็นคลื่นน้ำทะเลเป็นหอยสังเป็นดวงอาทิตย์เป็นดวงดาว มันจะเป็นอะไรก็ตามแต่ อย่าเอาจักขุไปดู อย่าเอาจิตไปรู้มากเกินไป แค่เราเอาจิตมาวางไว้ที่ปลายจมูกอย่าให้จิตของเราไปอยู่ที่ดวงตา จะทำให้สมาธิเกิดไม่ได้ ลดความอยากลงมา มีความเพียรที่พอดี เมื่อแสงปรากฏขึ้นมานิดหน่อยมันหายไป ไม่ต้องสนใจ แค่กำหนดลมต่อไปไม่ต้องอยากรู้อะไรทั้งสิ้นนอกจากอยากรู้ลมหายใจ ถ้าอยากทำสมาธิให้เกิดอย่าอยากรู้อะไร อยากรู้แค่ลมหายใจ อิริยาบถลืมตาก็เหมือนกันอยากรู้แค่ลมหายใจ เดินก็รู้สึกลม ทำอะไรก็รู้สึกแต่ลม นั่นบุคคลที่อยากเจริญสมาธิเขาจะทำอยู่แบบนี้เป็นองค์ประกอบ เมื่อจิตมันเริ่มสว่างแสงมันก็มาบ่อยๆนะทีนี้นะ มาอยู่ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง นั่นแหละคือตัวควบคุมไม่ให้นิวรณ์มันเกิดขึ้นมา เพราะว่าแสงก็คือตัวทำลายนิวรณ์นะ นิวรณ์ต่างๆมันเกิดขึ้นมาได้ตลอดเวลาแล้วนะทั้งหลับตาลืมตาเกิดขึ้นมาง่ายมาก นิวรณ์ก็คือกิเลสนั่น พวกนิวรณ์ทั้งหลายก็คือโลภะโทสะโมหะนี่แหละ มันเกิดขึ้นมาได้ตลอดเวลา แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยู่กับลมมากขึ้นมากขึ้นแล้วเห็นแสง แสงจะควบคุมนิวรณ์เอาไว้ ไม่ให้เรามีความคิดฟุ้งซ่านไม่ให้เรามีเวทนา ไม่ให้มีอะไรมารบกวนเราในสมาธิ เมื่อจิตตั้งมั่นขึ้นมาแสงเริ่มมั่นคงแล้วทีนี้ อีกหน่อยแสงมันจะค่อยมั่นคงเรื่อยๆจากที่มาแป๊บเดียวมันจะมานานๆจะปรากฏให้เราเห็น นานๆในเวลานั้นจิตของเรายังต้องรู้สึกลมเข้าลมออกอยู่เหมือนเดิม ไม่ต้องไปสนใจ ทำโยนิโสมนสิการให้เกิดขึ้นมา เห็นอะไรก็ไม่ต้องสนใจ เห็นอะไรนั่นคือกิเลสทั้งหมดปัดทิ้งไปเลย ไม่ต้องสนใจ แค่กำหนดลมหายใจต่อไป เราจะเข้าใจว่าโอ้ แสงหรือนิมิตที่เราเห็นมันเกิดจากลมหายใจนี่เอง ในเวลานั้นจิตเริ่มตั้งมั่นมากขึ้นเพราะเข้าใจว่านั่นคือผลนี่คือเหตุ แสง ก็คือผล ลมก็คือเหตุ จิตของเรามันอยู่ที่เดียว แสงปรากฏ มันไม่แปลก แต่จิตของเราอยู่กับหลายๆอารมณ์อยู่กับการมองของสิ่งนั้นสิ่งนี้นึกแต่เรื่องอกุศลทั้งหลายไม่มีทางที่จะแสงว่าเกิดได้ ถ้าเรากำหนดลมหายใจแล้วเห็นแสงนั้นไม่ผิดแสดงว่าเรามาถูกทาง ไม่ใช่นั่งหลับตาลงไปก็เห็นเลย ก็เป็นได้เหมือนกันแต่เราต้องหาเหตุให้มันพบ เพราะว่าแสงมันเป็นผล อานาปานสติลมเข้าลมออกจิตตั้งมั่นอยู่สิ่งเดียวแสงปรากฏไม่ต้องสงสัยแล้ว นั่นแหละเขาเรียกว่าแสงแห่งปัญญา เมื่อจิตของเราตั้งมั่นอยู่ตรง ลมเข้าลมออก นั่นแสดงว่าเราเดินมาถูกทางแล้ว ไม่ต้องไปปฏิบัติยาวนานถึงสิบปียี่สิบปีหรอก ถ้าเราปฏิบัติถูกต้องสามวันก็เจริญสมาธิได้เหมือนกัน แต่มันต้องมีองค์ประกอบแห่งความสำเร็จหลายๆอย่าง เมื่อเราทำกายให้วิเวกแล้วจิตก็วิเวกตาม กายวิเวกคือการอยู่คนเดียวนะ พระพุทธเจ้านี่บิณฑบาตคนเดียว กินคนเดียว เดินคนเดียว นอนก็นอนคนเดียว คุยกับตัวเอง เถียงกับเจ้าของ ทะเลาะกับเจ้าของนี่เขาเรียกว่าคนที่ทำกายวิเวก เมื่อกายมันวิเวกแล้วทำไมจิตมันจะไม่วิเวกตามนะที่นี้นะ จิตทั้งหลายก็เป็นนามนะ ถ้าเราอยากทำจิตหรือนามให้มันเกิดขึ้นมาเราต้องทำกายให้มันวิเวกให้ได้ เหมือนกับเรากำลังกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่เรากำลัง ทำกายให้วิเวก อยู่กับตัวเองในอิริยาบถหลับตาไม่ต้องไปคิดถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้ นี่คือเรากำลังทำกายให้วิเวกในอิริยาบถหลับตา อิริยาบถลืมตาเดินคนเดียวกินคนเดียว ทะเลาะกับตัวเองเถียงเจ้าของอยู่หัน ไม่ต้องไปสังเกตคนอื่น นี่คือกายวิเวก เมื่อเราทำแบบนี้ได้อยู่กับตัวเองได้เป็นอย่างดี นั่นเราบำเพ็ญอุเบกขาบารมีในชีวิตประจำวันได้ แล้วทำไมจิตวิเวกมันจะไม่เกิดขึ้นมาล่ะทีนี้นะ เมื่อเราอยู่กับตัวเองได้แล้วกายวิเวกแล้วจิตก็วิเวกตาม จิตวิเวกจะสำเร็จได้ ก็คือการทำฌานให้เกิด ทำสมาธิให้ตั้งมั่นเขาเรียกว่าจิตวิเวก คือการเจริญสมาธิแล้ว ตราบใดที่เรายังไม่เจริญสมาธิจิตของเราก็ยังไม่เป็นวิเวก เมื่อจิตของเราเป็นวิเวกสมาธิเกิดขึ้นมาจุดสูงสุดของจิตวิเวกก็คือ สมาบัติแปด รูปฌานอรูปฌานนี่คือจิตวิเวกนะ ไม่ต้องสงสัยอะไรแล้วทำไมต้องเจริญสมาธิ พอจิตวิเวกปรากฏขึ้นมาอุปตินิเวกก็จะเกิดขึ้นมาตามเขาเรียกว่าไม่ต้องปฏิบัติแล้วเป็นพระอาเสขะ ทำปัญญาให้เกิดขึ้นตอนมีสติและสมาธิ นี่แหละคือลำดับของศีลสมาธิปัญญา องค์ประกอบแห่งความสำเร็จมีหลายอย่างวันนี้ก็ได้พูดถึงกายวิเวกจิตวิเวก นี่ก็คือองค์ประกอบแห่งความสำเร็จทุกอย่างล้วนมาจาก ทางสายกลางทั้งหมด จิตวิเวกก็คือการทำสมาธิเมื่อมีสมาธิไปเจริญปัญญาต่อไปทำให้เกิดอุปตินิเวก การดับทุกข์ ถ้าไม่มีสมาธิอย่าคิด ว่าจะมีปัญญา ฌานไม่มีแก่ผู้ไร้ปัญญา ปัญญาไม่มีแก่ผู้ไร้ฌาน ฌานและปัญญามีอยู่ที่ผู้ใดผู้นั้นแลอยู่ใกล้พระนิพพาน ใครไม่เชื่อว่าสมาธิคือฌานใครคิดว่าฌานทำไม่ได้ในชีวิตนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิที่แท้จริง ความเห็นผิด ที่น่าสงสารมาก ใครพูดใครคิดแบบนี้โอ้เป็นบุคคลที่น่าสงสารมาก เขาเรียกว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ที่มีปมด้อยอย่างที่พูดไว้เมื่อวานนี้ ไม่เชื่อในพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ให้อายุศาสนาถึง ห้าพัน ปี พยายามทำสมาธิให้เกิดขึ้นสมาธิที่เกิดนั้นเขาเรียกว่าอัปปนาฌานสมาธิ หรือสมถกรรมฐาน เมื่อเราเจริญสมาธิทำแสงนิมิตให้มั่นคง เตรียมตัวเข้าฌานได้เลย ฌานสมาธิ เขาเรียกว่าอัปปนาฌาน นั่นคือการบรรลุอานาปานสติที่แท้จริง กำหนดลมเข้าลมออกจนเห็นแสงแห่งปัญญา จนแสงแห่งปัญญามันมารวมอยู่ที่ปลายจมูก จิตอยู่ที่ใดทำไมแสงมันจะไม่มาอยู่ที่นั่นแล้ว จิตอยู่ที่ความคิดแสงมันก็จะไปควบคุมความคิดเอาไว้ล่ะ ถ้าจิตของเราตั้งมั่นอยู่กับลมเข้าลมออกสมาธิก็เกิดอยู่กับ จุดกระทบลม สว่างจ้า เมื่อจิตตั้งมั่นจริงๆจิตปราศจากโลภะโทสะโมหะนิมิตที่เราเห็นอยู่ใกล้อยู่ไกลเดี๋ยวมันก็มารวมอยู่ที่ปลายจมูก บางคนไม่เคยเห็นแสงเลยอยู่ดีๆจิตตั้งมั่นขึ้นมา บารมีมันส่งผลนะรวมในวันนั้นเลยแสง ถ้าแสงที่เราเห็นมันมาอยู่ที่ปลายจมูกนานเกินสามสิบนาที เตรียมตัวเข้าฌานได้เลย จะสอนวิธีการเปิดประตูจิตและสอนให้เราพิจารณาองค์ฌาน เจริญฌานหนึ่งสองสามสี่เขาเรียกว่าฌานอานาปานสติ เพราะว่าอานาปานสติคือการทำให้ฌานเกิด อานาปานสติเป็นสมาธิที่มีกำลังมาก เราจะสัมผัสได้อย่างไรถ้าเราไม่ศึกษาให้แน่แท้ เราจะไปเข้าฌานโดยไม่มีนิมิตก็ไม่ได้ พระพุทธเจ้าของเราตรัสรู้ด้วยแสงแห่งปัญญา เมื่อเรามีแสงแสงมั่นคง แสงมันก็จะมาณจุดที่เรากำหนดนั่นแหละเขาเรียกว่าจิตของเรามันสว่างอยู่ที่ปลายจมูกนะ ในเวลาที่เรายังไม่ได้เปิดประตูจิตเราไม่รู้หรอกว่าแสงมันปรากฏได้อย่างไร แล้วเราก็จะเล่าต่อไปเป็นขบวนการ สามสิบนาที ต่อจากนี้ไป พยายามอยู่กับลมเข้าลมออกมีความคิดดึงกลับคืนมา ไม่ต้องคิดถึงเรื่องราวของอดีตไม่ต้องไปสังเกตผู้อื่นไม่ต้องคิดว่าพรุ่งนี้เราจะไปพูดตำหนิติเตียนคนนี้อย่างไรดีเนาะ นั่นเป็นสิ่งที่ผิด อย่าพยายามแก้ไข พยายามแก้ไขตัวเองให้มากๆนักปฏิบัติทั้งหลายไม่ชอบคนมาสอนแน่นอนอาตมาเชื่อได้ เพราะว่าเรายังเป็นผู้ที่มีทิฏฐิมานะอยู่ ไม่ชอบให้คนมาอบรมสั่งสอน คนใดที่ชอบสอนผู้อื่น ไม่ใช่นักปฏิบัติที่แท้จริง บุคคลที่ชอบสังเกตแต่ผู้อื่นไม่ใช่นักปฏิบัติที่แท้จริงเขาเรียกว่านักสังเกต ไม่อยากบริหารจิตใจของตัวเองแต่อยากบริหารจิตใจของผู้อื่น ผู้นี้เป็นผู้ที่มีปมด้อย ปมด้อยทางปัญญา ชอบสังเกตแต่ภายนอกไม่ชอบสังเกตภายในคือตัวเอง ที่อาตมาบอกวันนี้เป็นต้นไปเราจะทำกายให้วิเวก อยู่กับตัวเอง คุยให้น้อยลงถ้าเราอยากได้สมาธิที่ลึกซึ้งนะ อยู่กับตัวเองให้มากๆเวลามันผ่านไปอย่างรวดเร็วนะแต่ละวัน ไม่รู้เมื่อไหร่จะตาย พยายามฝึกสะสม เขาเรียกว่าสั่งสมบารมีที่เราทำอยู่ เมื่อบารมีมันเต็มอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ที่สำคัญคือการบำเพ็ญบารมี คือการเดินอยู่บนทางที่ถูกต้อง ถ้าเราเดินอยู่บนทางที่ยังไม่ถูกต้อง ไม่มีทางที่จะหยุดจากสำนักนั้น ไม่ทางที่จะหยุดลงอยู่ที่เดียว บุคคลที่หยุดแล้ว หยุดทุกอย่าง หยุดจากการเดินทาง มุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งที่เราเชื่อมั่น นั่นแหละศรัทธาเราเริ่มแก่กล้าแล้ว ไม่อยากไปที่ไหนอีกต่อไป อยากจะนั่งสมาธิอย่างเดียว อยากฝึกจิตของตัวเอง อยากอบรมจิตของตัวเอง นั่นคือผู้ที่เริ่มมีปัญญาที่แท้จริง ลองดูนะ